โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันไชน่ามาสเตอร์ 2025 รอบ 32 คน วันที่ 16 กันยายน เวลา 8 นาฬิกาคู่ที่ 1 คอร์ต 1 ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล พลนุเคราะห์ กับเฟรมซุปสลาเพียวสามพรานคู่มือ 4 ของโลก พบกับเฉินเฉิงกวน กับสูหยินหุยคู่มือ 21 ของโลกจากไต้หวัน เวลา 8 นาฬิกาคู่ที่ 1 คอร์ต 2 ประเภทหญิงเดี่ยว หมิวพรปวีช่อชูวงศ์มือ 6 ของโลก พบกับจางไปเหวินมือ 25 ของโลกจากสหรัฐอเมริกา เวลา 8 นาฬิกา 50 นาทีคู่ที่ 2 คอร์ต 2 ประเภทคู่ผสม ไตเติ้ลรุ่นธนภักดิ์อูบทอง กับเจนเฉินชาสุเจตประภารัตน์คู่มือ 16 ของโลก พบกับทอมกิเซลกับเดลฟินเดลูคู่มือ 6 ของโลกจากฝรั่งเศส เวลา 8 นาฬิกา 50 นาทีคู่ที่ 2 คอร์ต 3 ประเภทชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิวิทิตสารมือ 3 ของโลก พบกับเจสันเตเจียเฮงมือ 24 ของโลกจากสิงคโปร์ เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีคู่ที่ 4 คอร์ต 2 ประเภทหญิงเดี่ยว เมสุภธิดาเกตทองมือ 11 ของโลก พบกับอากาเนะยามากุชิมือ 4 ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา 13 นาฬิกา 50 นาทีคู่ที่ 8 คอร์ต 2 ประเภทชายคู่ สกายกิตติพงษ์เกตเรน กับบาสเดชาพลพลนุเคราะห์คู่มือ 12 ของโลก พบกับลีเจฮุยกับหยางโปซวนคู่มือ 14 ของโลกจากไต้หวัน เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีคู่ที่ 12 คอร์ต 2 ประเภทหญิงเดี่ยว ครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์มือ 17 ของโลก พบกับมิเชลลีมือ 16 ของโลกจากแคนาดา